รถแบ็คโฮนะคะ โอ้โห โอ้สามีไดยานเนาะถมเลย
Oh my god. Oh my god.
โอ้ my god my god อ่ะถ่ายไหมเนี่ย ถ่ายไหมถ่าย
กี่นาที
โอ้ยไม่ถ่ายอยู่ เฮ้ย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 
น่ากลัว
อันนี้ก็ สถานที่รถไฟนะคะ โอ้โห การรถไฟมา
โอ้
ทำ ขอพื้นที่แล้วนะคะ โอ้โห ปลาป่าน้ำคอนบ่ จ้าหยาหรือยัง ปลาน้ำคอนแล้วนี่ โอ้พอดีเลยปลาหลายขนาด <laughs> จอมมาจอมมาหรือโอ้คัก อันนี้เพื่อนก็จะแก่ปลานะคะ มาแกะปลานะคะ
เราเห็นคนเขากันอะไรเงี้ย
โอ้ เขาสูบเท่านึงแล้วเขายังหลายอยู่เนาะ
ปลาซิว
โอ้เขาไม่ได้เอาปลาซิว
ปลาซิว
โอ้ เบิ่ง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 โอ้ปลาซิวกับปลานั้นน่ะละลายขนาด
เอาอะไรเงี้ย อ้าปืนน่ะไปไปที่ไหน
<laughs> พี่พี่พี่ทั้งพี่ทั้งหลังจ้าพวก <laughs> โอ้ได้ได้อยู่ไหน ขั้นตีวงกว้างแห้งละหลายเนาะ โอ้คัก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 
ไอ้บ้าป้อมนะมันที่โต๊ะไว้ เขาเอาเขาเอาอย่างนี้ค่อยๆอ่ะ
ว้า อะไร
อ้าว